ผมสวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์มื้อนี้ บ่ได้ถ่ายในสวนโดนแล้ว มาหาถ่ายในสวนแหน่จักหน่อยครับ นี่พามาหาตัดกิ่งเปิดแสงครับมื้อนี้ ถ่ายในสวนแหน่จักหน่อย บ่ได้ถ่ายในสวนโดนแล้ว พอดีบาลาใบใหญ่เพิ่นบ่อยู่ครับ บ่มีคนคุม พอให้ถ่ายให้เบิ่งได้อยู่ เดี๋ยวเบิ่งการเปิดแสงครับ นี่แหละครับ เปิดแสง อันนี้เป็นบักแม็กนะครับ บักแม็ก เฮาก็เปิดแสงออกครับ เป็นหยังคือเปิดแสงเนาะ ว่ามันนั่นเขียว เปิดออก ให้มันถืกแดดเนี่ย นี่หน่วยมันเขียวๆ นี่ หมู่มันบ่ถืกแดดเนาะ บ่ถืกแดดครับ เปิดข้างเทิงออก ให้แสงมันเข้าครับ นี่ ให้แสงมันถืก หมู่ใดมันถืกแสงมันสีแดงครับ นี่มันสีหน่วยแดงๆ สีเนาะ หน่วยแดงๆ สี แต่ว่าถ้าหมู่ใดมันบ่ถืกมันสีเขียวครับ มันสิออกสีเขียวๆ นี่ก็มาเปิดแสงให้มัน นี่ป่าบักแม็ก อีกบ่โดนก็สิได้เก็บแล้วล่ะครับนี่ ข้างเทิงมันแดงแล้ว เดี๋ยวพาไปย่างเล่นนำบาลาใบไง บาลาใบนั่น แล้วเราไปทางนั้น <laughs> นี่เบิ่งบาลาใบนนเปิดให้เบิ่งนี่ อ๋อ แล้วไป เป็นตาฟินิชไป ฟินิชโกโฮมบ่ <laughs> ฟินิชโกโฮม กลับบ้านครับ เปิดแสงออก เนี่ย บาลาใบนี่เขาเฮ็ดให้เบิ่ง สีได้แม่ จึงว่าฝีมือ อ๋อ มาตรฐานแท้ นำออกอย่างเดียว <laughs> มีสูตรบ่นี่ คือพ้องาใดก็ใส่โลด ใส่โลด
งาใดบางหน่วยใส่โลดเลย
<laughs> บัดละใบใหญ่เพิ่นว่างาใด อันนี้เฮาใส่โลดว่าซั่นว่า ฝั่งนี้ตัดแล้วครับนี่ ฝั่งนี้ตัดแล้ว ฝั่งนี้บ่าวสงกรานต์เปิดแล้วนี่ แต่ว่ามันเหลืออีกทางหนึ่ง ผมบ่ทันได้เปิด เปิดข้างนี้ เหลืออีกข้างนี้ ไปข้างทางนี้ครับ เดี๋ยวข้างทางนี้ ทันได้เปิดไปอยู่นี่ นี่เนาะ เบิ่งนี่ คันสมมุติว่า นี่เนาะนี่ ใต้นี่จั่งซี้ นี่ครับ เป็นหน่วยเขียวๆ เสร็จแล้วทางนั้น เหลือฝั่งพี้ละ ข้อยพันตัด นี่ เฮาก็เปิดออกครับ นี่มันยังเขียวอยู่ครับนี่ ทันได้พ้อแดด มาเปิดแดดออกให้มันนะครับ นี่ข้างล่างนี่ก็เขียวครับ นี่หมู่หน่วยเขียวนี่ บ่ได้ถืกแสงปานใด มันถืกแสงแล้วมันสีแดงครับ เพิ่นว่า ถามเพิ่นเบิ่งว่าให้มันใหญ่ว่าซั่น ให้มันใหญ่ ให้มันแดง แดงแล้ว อีกบ่พอคราวก็ได้เก็บ โอ้ ยากยาก นี่ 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 หน่วยนี่จั่งซี้ มันบ่ทันได้ถืกแสงครับนี่ นี่ บ่ทันได้ถืกแสง แล้วก็เปิดแสงให้มัน แสงให้แดดมันถืก แดดมันส่องลงมา มันถืกหน่วยมันนะครับ จั่งสีแดง บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายในสวนหรอกครับ ส่วนใหญ่ เพราะส่วนใหญ่แขกเขาคุมเนาะ บ่ละไปใหญ่เขาคุม บ่ค่อยได้ถ่าย ได้ถ่ายแต่ยามจั่งซี้ล่ะ ได้มานำอ้ายเพิ่น เปิดออกครับ นี่มันเขียวอยู่ ฝั่งนี้แดงแล้ว ฝั่งนี้ถืกแดด นี่ นี่ คันบ่ถืกแดดนี่มันสิเป็นจั่งซี้นี่ นี่เห็นบ่ นั่น หม่องนี้มันใบมันบัง หม่องใบมันบังนะครับ แต่ว่าหม่องใดใบมันบ่บังคือจั่งซี้นี่ มันสีแดง คันใบมันบังแล้วมันสิเขียวครับ เปิดออกให้มันถืกแดดนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่างาน ถ้าว่ามาตกงานภาคเหนือเนาะ ถ้าว่ามาตกงานภาคเหนือว่างานในสวน ในสวนนี่ พ้อสวนผลไม้ สวนหมากไม้นี่ น่าจะจั่งซี้ล่ะครับ ผมคิดว่าน่าจะจั่งซี้ล่ะ น่าสิได้เปิดแสงเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดที่มาตกภาคเหนือแล้วว่าได้งานสวนผลไม้เนาะ ประมาณนี้แหละครับ งานในสวน ตัดเปิดแสงครับ ง่าใดมันสูงๆ เนาะ ง่าใดมันสูงๆ เฮาก็เปิดออก <coughs> เอามาเปิดข้างในบัดนี้ เปิดข้างใน จั่งซี้ครับ ตัดจิ้ม ให้แสงมันลง แสงมันลง แสงมันก็สิลงมาจั่งซี้เนาะ แสงมันก็สิลงมาหาหมากข้างล่างนะครับ จั่งซี้ มันบ่ถืกแสงครับนี่ มันถืกแสง มันถืกแสงจักหน่อยนี่ เฮาก็ตัดนี่เลยครับ ปั๊บ มันก็สิเปิดแสงออก <coughs> หมากมันก็สิแดงนะครับ หมากมันก็สิแดง นี่จั่งซี้ นี่ครับ แสงมันลงมาบ่ฮอดครับนี่ มันง่ามันบัง จั่งซี้เนาะ ตัดให้มันนี่น้อยๆ จั่งซี้ มันก็ตัดออก ปั๊บ จั่งซี้เนาะ แดดมันส่องถึงครับ ตัดออกนิดนึง ให้แดดมันส่องถึงมันจั่งสิแดงครับ นี่มันนี่ จั่งสิแดง นั่น หมู่จั่งสิแดงแล้วครับ นี่ หมู่อยู่เทิงสิแดงแล้ว นี่ หมู่อยู่เทิงสิ อันนี้คือถืกแสงแหน่เล็กน้อย ก็สิแดงแหน่นะครับ เบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับเป็นง่าสูงๆ ซี้นี่ เอาออกได้เลยครับนี่ เป็นง่าจั่งซี้นี่ มันสิบังหมู่อยู่ข้างในจั่งซี้เนาะ มันสิบังหมู่อยู่ข้างในจั่งซี้ เฮาเอาออกได้เลยครับ ปั๊บ นี่ นี่จั่งซี้ แล้วก็ปั๊บออก นี่หมู่จั่งซี้ มันบ่ถืกครับนี่ มันบ่ถืกแดด นี่หมู่น้อยเขียวๆ จั่งซี้ หมู่น้อยเขียวๆ น้อยๆ บ่ถืก เฮาก็เปิด นี่เป็น เขาเอิ้นว่าการเปิดแสงครับ เปิดแสง เอาแต่แต่งกิ่งมันก็สิอีกจั่งหนึ่ง แต่งกิ่งนี่น่าจะหลังจากเก็บหมากแล้ว นะ หลังจากเก็บหมากแล้ว เอามาแต่งกิ่ง หน่วยนี่ก็จั่งแดงดีจัง ฝั่งนี้บ่ถืกแดด ถืกแดดฝั่งเดียว ลองชิมเบิ่ง ครับผมเลยมาลองชิมเบิ่ง หมากแดงๆ แต่มันทันได้สุกดีครับ ฝั่งนี้มันยังเขียวๆ อยู่นี่ ฝั่งนี้มัน อุ้ย แดงฝั่งเดียวเนาะ แดงฝั่งเดียว แดงข้างเดียว ทันได้หวานปานใดครับ หึมๆ หึมๆ ทันได้หวานปานใด มันทันได้สุกเต็มที่ พอหย่ำกินเล่นได้อยู่ กรอบดีครับ ตัดแม่ ตัดแม่